Nothing Phone 2A โชว์ render ล่าสุดนะครับ มาพร้อมกับการยืนยันและรุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซต Dimensity 7200 Pro พิเศษเป็นรุ่นพิเศษ คาดการณ์ว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 นิดๆเท่านั้น น่าสนใจ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ก่อนหน้านี้นะครับมีภาพ render ของ Nothing Phone 2A นะครับหลุดออกมาบนโซเชียลมีเดียก่อนจะได้รับการยืนยันนะครับในภายหลังนะว่าจะเป็นของปลอมอะไรเงี้ยนะล่าสุดก็มีภาพ render ชุดใหม่นะครับอีกครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะดีไซน์จริงๆแล้วเนี่ยหน้าตายังไงกันแน่นะครับซึ่งสอดคล้องกับภาพที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ครับ ภาพตัวอย่างที่เห็นนะครับจะเป็นภาพ Nothing Phone ซีรีส์ใหม่นะครับเรียกว่า 2A นะซึ่งโผล่มาจากสื่อสังคมออนไลน์ของจีนนะครับหรือ Onleaks นะครับแล้วก็อีกสื่อหนึ่งด้วยที่จะเปิดเผยภาพตัวอย่างนะครับว่ามือถือรุ่นนี้จะมีดีไซน์แบบนี้ไฮไลท์คือกล้องหลัง 2 ตัวนะครับบนดีไซน์ที่ดูแบบโฉบเฉี่ยวนะจากข้อมูลล่าสุดนะครับบอกว่ากล้อง 2 ตัวเนี่ยใน Nothing Phone 2A เนี่ยเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับเป็น ISOCELL นะครับ S5KG9 Ultra Wide 50 ล้านพิกเซลเป็น ISOCELL JN1 ถ้า ISOCELL น่าจะเป็นของ Samsung เนอะ ส่วนกล้องหน้านะครับความละเอียด 32 ล้านพิกเซลสเปคของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED 6.7 นิ้วนะครับความละเอียดของหน้าจอ Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์กับการชาร์จที่เร็ว 45 วัตต์นะครับ น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 190 กรัม ก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับในส่วนของชิปเซตประมวลผลเนี่ยคาดการณ์ว่าจะเป็น Dimensity 7200 Pro ที่เป็นรุ่นปรับแต่งให้เป็นพิเศษนะก็น่าจะแรงกว่า Snapdragon 778G นะครับที่เคยใช้ใน iPhone Nothing Phone 1 อยู่ราวๆ 18% นะครับคือแรงกว่ารุ่นก่อนเนาะนอกจากภาพ render ชุดใหม่แล้วนะครับยังมีราคาเปิดตัวในอินเดียที่หลุดออกมาด้วยว่าจะอยู่ประมาณ 25,000 รูปีอินเดียหรือประมาณ 11,000 บาทเท่านั้นนะครับ ทั้งนี้ Nothing Phone เนี่ยได้เข้ามาวางขายในบ้านเราสักพักแล้วนะครับในรุ่นแรกก็คือ Generation ที่ Phone 1 แล้วก็ Phone 2 นะครับ ในส่วนของ Phone 2A เนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่าจะเข้ามาขายในไทยไหมแต่คิดว่าถ้าเข้ามาเนี่ยก็น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับหลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับขายสินค้าต่างๆมากมายเลยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับโดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย